สวัสดีจ้า ตอนนี้แม่นาสิกำลังเดินทางไปวัด เดินทางไปวัดก่อนจะออกจาก ถอยรถออกจากบ้าน ไปทำบุญที่วัดก่อนนะคะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เมฆก็มีพอสมควรจ้า ภูเขาค่ะ ดูธรรมชาติภูเขา ธรรมชาติ สวยงามค่ะเช้าวันนี้ เช้าวันนี้ รถนักเรียน เดินทางไปวัดจ้า บรรยากาศเช้าวันนี้ ก้อนเมฆค่ะ ธรรมชาติสวยงาม วิวสวย วิวสวยค่ะ ข้างหน้าภูเขา ข้างหน้าภูเขาค่ะ วัดป่าอยู่ติดภูพาน ภูพานคำค่ะ จะเจอผู้พานถ้ำต่อจาก เขื่อนอุบลรัตน์จ้ะ ไป พุ่นละ ทาง บึงกาฬหนองคายพุ่นละหนองคายทางหนองคายขึ้นไปทาง สิขึ้นไปทางพุ่นละค่ะ แต่เส้นไปทางนี้มันสิไป ทางเขื่อนอุบลรัตน์ ขอบทางก็มีป่าอ้อยป่ามัน วิถีชีวิต คนอีสานค่ะ ป่ายาง ป่ายาง เข้าประตูตามเคย ตามปกติมาทุกวันจ้าตามปกติ อันนี้เป็นลานจอดรถถ้าเป็นการเป็นงานบุญกฐินรถสิบ่มีวังจอดเลยค่ะ เพราะว่าคนก็ มาหลาย บารมีหลวงปู่ก็หลายเติบอยู่ดอกเพราะว่าคนก็มาซุ่มแซวหลายอยู่ ตามยามบุญยามหยังสิ มาแต่ทางอื่นพุ่นละแถวบ้านใกล้บ่ใครมาดอกแต่ทางไกลๆพุ่นล่ะเพิ่น มา ศาลา ศาลาพบ ญาติของหลวงปู่ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงบริเวณวัดแล้ว ศาลา ลงไปพุ่นละคือ โรงครัวค่ะ โรงครัว กะขอยุติ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ ให้ช่องแม่นา channel นะคะ สวัสดีค่ะ